ไม่หายใจละ
อยู่สามอย่าง
อุ้ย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 
เฮ้ย
ทุกคนล่ะจ้า ลูกหลานกตัญญูฟ้าดินเป็นพยานสาธุมาเด้อ
ก็หลุดมา มาได้สิปะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะจ๊ะ มื้อนี้พี่น้องค่ะมาอุดรมาหอดอุดรแล้วมาหอดตะมื้อคืนนะคะ มื้อนี้มาไหว้ตรุษจีนอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องค่ะ แดงทั้งตัวนะคะ แดงหอดปาก
ภาพได้แล้วนะ
ฮะ ค่ะ เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง เบิ่งผุ่นเจ้าของเฮียนฮอดบ่ใส่เสื้อแดง เมียเพิ่นถามเฮาอย่างดีว่ามีสูทแดงละบ่ฉันก็เลยว่าฉันเตรียมมาแล้วแดงทั้งแดงฮอดกางเกงในซะพุ่น
ว้ายเปิด
ศูนย์
แล้วก็แดงทั้งการ
สวัสดี
หัว
ทั้งน้ำตาลนะคะ
ไม่ใช่ชุดแดงค่ะใส่ชุดสีขาว
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศไหว้ตรุษจีนบ้านนี้เด้อพี่น้อง น้องโกกินะคะ
สวัสดีค่ะกำลังเตรียมอันนี้จ้ะไหว้พระ
เบิ่งเจ้าของเฮียนโลด เสื้อแดงอยู่ไสครับว่าเหตุการณ์บ้าน
เป็นแขกจ้า
<laughs>
ปีนี้มากกับเปลี่ยนไปเรื่อยๆใกล้จะเป็นญี่ปุ่นแล้ว ใกล้จะเป็นญี่ปุ่นแล้ว
นี่ลุยนี่มา มา มา มาปีที่สอง ปีก่อนก่อนพุ่นได้มา
ปีแรก ถ้าว่าปีแรกเลยมันบอก
เออ ปีแรก
อนุสีสีข้างรหัสเคียนนั่น
แม่น <laughs> ปีนั้นล่ะฉันมาบ้าน ปีกายบ่ได้มาน้ำหมู่เพราะว่าแอร์และแน่อยู่โรงพยาบาล
ใช่ ไม่ได้มากับเพื่อนเพราะว่า สมหวังไอเลิฟยู
<laughs> ปีนี้ก็เลยได้มานะคะ
ปีนี้ก็สิบายแบบชิวๆพี่น้องปกติ ปกติพี่น้องสิหลายแต่ว่าอันผู้รักผู้ใหญ่บ่ได้มากก็เลยไหวตามธรรมชาติตามธรรมชาติ
เพิ่นบ่ได้มาหลายบ่มื้อนี้
อืมพี่แต่เข้าดิ
บุ้ย อย่าว่าเด้อตามธรรมชาติของคือจังหลายกว่าปีฉันมา
บอก แต่ว่ามันธรรมชาติอยู่ปกตินะเยอะกว่านี้สองเท่าอีกนะ ถ้าพี่น้องมาญาติมาเพราะว่าเวลาว่าเสร็จก็จะให้กลับบ้าน อันนี้
เพิ่นคือบ่ได้มา
อันนี้ถ้าจะสัวอยากกินอยู่เป็นบ่
อิหยังบาจางบ่
ข้าวต้มหมูเมีย
มันมีจานตั้งเยอะทำไมไม่เอา
เขาเอิ้นบาจางอยู่บ่ ที่มีอั่นหมูมีอั่น
น้ำอ้อย น้ำอ้อยอยู่ไหน
มีธัญพืชข้างในนั่นบ่
อาจารย์มาลูกอาจารย์มาลูก
ไหว้แล้วเอาไปกินได้ได้แม่นบ่นี่
กินได้กับผู้ใดอากาศ มันเป็นแบบว่าประมาณว่าเป็นปีใหม่แล้วก็ของของเขาเจ้าสินะเขาจะเฮ็ดแล้วก็พอ้เสร็จแล้วเขาจะก็จะหัวไอ้ผู้นั้นผู้นี้กลับบานสินะ
โอ เออสิเอาห่ออันนี้ไปฝากยายตอมอยู่นี่หมูยอคืออันใหญ่ครับแท้
เออเธอฝากเพื่อนไปรถ
สิฝากสร้างหน่อยเมื่อ
หมูย่อไงแล้วก็อันนี้สายน้ำไปสิ้นนี่นี่นี่ข้าวต้มหมูนั่น
ช่างน้อยนะคะ
ไอ้เขาบอกอยู่นี่ว่าจะไปเบิ่งบ้านพ่อ
สิฝากสร้างน้อยเมื่อให้แม่ตอมอยู่
ครับผม
หรืออยู่ประมาณนี้เอาจะเอาเอามาเลยมามาเลยเอามาเลยสี่ห้าใบ
ของไหว้นะคะ เออนี่ฉันอยากกินอันนี้
เออนี่เด็กไปบ้านนั่น
<laughs> ถ้าอันนี้อิหยังนี่ประทัดบ่
แม่น
จูดเบิดนี่บ่นี่
อันนั้นมันแค่มันมีหลายครับ เป็นไก่กองไงครับอันนี้แค่เหลือ
มันอยู่ในลัง เป็นลังเลยจ้ะแม่อันนี้แค่น้ำจิ้ม
สองมือนัดจ้าหนู
โอ้ยสองหมื่นนัดสิบ่อันนี้เบิดบ่
ครับสองมือนัดครับ
กล่องกล่องหนึงมีจักมัดหอยกล่องหนึ่งพ่อ
ยุบไปเลยนะ ดูกันนะ อัน
อันนี้คำว่าเฮ็ดหยังนี่
หนึ่งพันนัดบอก
ดูว่าดูว่า
เออหนึ่งพันนัดนี่ไง
อันนี้อะไรนี่
อันนี้สี่พันนัดแล้ว เขา
อันนี้เป็นของอ่ะ คือแบบว่ากงเต็กอะแม่
อ๋อ
เขาอันนี้มาเฮ้ยเดี๋ยวเราเบนบอลนี่
ค่ะ
แกงเราเด้อ
ฉันว่าหั่นไตอย่ามาเผาให้ฉันเห็นบ่ปีนี้ฉันก็ได้มาคือเก่าแต่ฉันสิมาอีกตลอด
ฟังบ่
ตลอดฟัง บ่ฮั่นได้ตายง่ายดอกค่ะลูกสาวบ่ฮั่นใหญ่อยู่
เออเอาที่ช่วยพี่หน่อยเดี๋ยวพี่
ว้าย พูดนะ
หมวยหน่อย
มาลูกมามา คือใส่สุดคือแต่ว่า
ฮัลโหลเพื่อนรักสวัสดีค่ะ ไม่อ่ะ
นอนบ่ซืนอุ้มลงมา
มวนละมื่นนี่นอนบ่คืนแบบ
นอนบ่ซืนให้สุดทางละมื้อนี้
มวนละมื่นนี่
ขึ้นรถก็รับดอก หนูนอนบ่ซืนบ่ลูก <laughs>
ตึง
ลูกเจ๊กบิ๊ก ลูกเจ๊กบิ๊ก
เอาไว้ไหนอ่ะ และมีข้างล่างไป อ่ะ
อุ้มมา ถ้าไม่อุ้มไม่มา นอนบ่ซืนคนหน่อยนอนบ่ซืนพี่น้อง
งาปั๊บงาปั๊บ ปั๊บ
มามามา
ต้องหาคนผู้หายผู้หาย
ใช้เบื้องหน้านะ
ผู้หายแต่ละ อุ้ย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 พระทุจาพัน
เฮ้ย นอนบ่ซืน
นี่นี่นี่พระทุจา
ทำไมหันหน้าไปทางนั้นไม่หัน
อาทุจา
มาคืออะไรท่านั่น
จาเรื่อง
คืออะไรจะจัดไหม ไม่ยกควายควายกลับหลังนี่ควายหันหน้าไปนู้น
อันนี้บ้านนะคะ
น้ำตาไปไหน
ฉันจะกอบทรงเฮียนเธอนี่ล่ะ
เข้าไป
ไปเฮ็ดให้ต้อมน้อยดิ
โอ้เออ เฮ็ดเอง
ทำนู้นใช่ไหม
หาสร้างกับพวกร้ายดวง
ไปห้องบ้านจ้ะ
เออ
หนึ่งสองสาม
เสียวส่งนี่ล่ะเธอ
ไปเลยได้ได้ได้ กลางกลางใช่ไหมกลางกลางเลย
น่ะจั่ว
ไม่ได้ใส่น้ำ
ใส่นิดหน่อยมันก็ล้มเหมือนเดิม เพราะว่าคนเรายกไงมันสูง
ไม่มันไม่มีน้ำเพราะว่ามันมันรั่ว มันแตกใจกันมันแตก แตกไม่ได้เขาหรอกมั้ง
ตอนนี้นะผมพี่น้องนะครับเขาเริ่มทำพิธีแล้วนะผมไหว้บรรพบุรุษของ เสือที่แดนนะครับผมพี่น้องมันกำลังจุดธูปจุดเทียนนะครับ ลุยไปอยู่ลุย
ไปตอนเนาะวัดไหว้ตรุษจีนนี่นี่นะ
มา จีนบรรพบุรุษ อาหารข้าววันนะครับ จากทีมช่อง ไทยรัฐนะครับเรื่องหลายๆช่อง
เดือดกูละไว้ไว้ก็ได้สีแดง
ลองส่งไหนกัน
เปล่าใส่ ส่งได้กับแดงเลย
แมน
แดงฮอตทรงใน
วันนี้มากิน มีใครได้มากินบ้างวันนี้มาอื่นมาไหมวันนี้
มา
มาอื่นก็มานี่มา
อื่นมา
ตุพุนมาบนนอกตุพุนนี่
ว่างๆเดี๋ยวบ้านเราอยู่ข้างหลังนี่เนาะ ตาพูดนะ
แก้วเนี่ย
มาแล้วมาหมดทุกคนแล้วคุณลูก
มาครบทุกคน
ลูก
เอาปูเอิญเด้อปูแดงเนี่ยหูจักซื้อเด้อ
ลูกอีเหลียมาแล้วอยู่แล้วนี่ มาเบิ่งหมดแล้วโอ้ยขนหัว
มาเลยเนาะหอมปานนี้เรา
โอ้กระพุดยืนยิ้มแล้วนะโอ้ยขนหัวลุก ใช่หัวลุกหัวเข้าใจแล้วจ้ารู้แล้วจ้า ว่า คนจะถึงแล้ว
เลี้ยงเลี้ยงงามๆเนาะ
รูปบอลมาตั้ง
ไม่เป็นยังลูกสบายสบายเลย
พ่อกันอยู่นี่นะครับเอิญเพราะว่าปกติมันก็จะอยู่ตาม
แข็งแรงนะคะ
มันปีนี้มันอันนั้นว่าปีนี้เข้าเป็นปีแรกมันก็เลยลูกอยู่ เดี๋ยวปีหน้าเข้าไปบ้างวางแผนตั้งลูกไว้
จะไปไหน
ของกิ่งน้อยกำลังครึ่งบังใน
อาชีพเก่าอาชีพเดิมพี่น้องเอ้ย ไม่ไปปะนี่
อาชีพเก่าอาชีพเดิมที่ไหน
หืม บ่เต็ม
อันนี้อีกดอกหนึ่งยังไง
บ่
ดับเหรอ โอ้บัน
ก็ไม่ยังหรอก
ตาลล่ะ
ติดแล้วติดแล้ว
โอ้ก็มีเสียแดงใช่แต่ว่าเสียรอดไหม
ปีกายเนี่ย
เดี๋ยวโอ้ปีกายเขาก็ไม่ได้ใส่มูว่ะ
แจกก่อนดีกว่าหรือเปล่าก่อน
เออเราพูดก่อนก็เราแล้วขอเพิ่นเลย ขอเพิ่นบอกเพิ่นเลยการ เป็นไงบ้างลุงบุญ ป้า บุญมาองค์ท่อนไพ่ พูดพี่เอิง เทพเทพมาหนวด
เก็บไม่ดีเลยไปไหม
นาลีกันนะนาลีนะ
ช่วงนี้ต้องไปดูไปด้วยเรา
นาลีกับมานาลีนี่เพิ่งเพิ่งกันเนี่ยนาลีมันมากมาก โอ้ยตั้งโตเลยตั้งโต
ไปได้ไปไปแล้วนี่นะ ไปดิ สวัสดีครับเนี่ย เรื่องเรื่องสวัสดี ลูกเขาบอกให้ลูกเนี่ย
แม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะแม่แม่ น้ำตาลน้ำอ้อยพายา
ออกไปแล้วออกมากกว่าเลย
ไปประคองแม่น้ำอ้อยประคองค่ะ
ระวังเด้อ
ไปแม่น้ำมันจ้ากับประคองไปประคองใส่
เอิญมากินก่อนเอิญมาก่อนผู้ใดแน่ ผู้ใดแน่
พ่อเนี่ยแม่
จัด จัดจุดน้ำเด้อ
เจ๊ไม่ใช่หรอ
คือไปต้องหกไว้ เย็ดไว้ไป
ไอ้เจ๊เจ๊
เอิญเอิญเขาไปกินน้ำเด้อ เอิญเอิญไปนะตามกันแม่เด้อ
แม่
กีฬาไม่ใช่ว่า
จันเอิญกูพูดไปล่ะ กูก็เอิญพี่เอื้องน่ะ
ทุกคนละจ้าลูกหลานกตัญญูฟ้าดินเป็นพยานสาธุมาเด้อ
ไอ้จันเอาลูกสาวมากินเนี่ย
พี่น้องป้องปลาอยากหายฮักไก่ปองดองกันสาธุ
แม่ต้อย
นี่ด้วยดิ
เนี่ยปักแล้ว
บอก
อะไรไว้ตัวนี้
ทาน
คนป่วย
โอ้หายากแค่นี่
ไปเด้อ
อย่าทายข้างหลังเลย
กินก่อนเด้อ เก้าก้อน โคตรก้อนเยืองนาลีกันมาเด้อนาลี มาเด้อลูกหลานเรามาอีกหลายหลายมื้อนี่
มาด่าเพื่อเกือบขาด
ในของมันฮอกันไปน้ำ
แต่รู้ตัวแท้
ผู้ใดมีผู้ใดเอิ้นมาพี่น้องไปกันมาโลด
เอ๊ะฝากหน่อยเอ๊ะเอ๊ะฝากหน่อย
ก็เสียบเจ็บเจ็บอีก
มาเทียบกับตำบกไก่กันมาเด้อเทียบ
นะคารถ
ไม่กินน้ำกันหรอก
รถไม่ต้องบัว
มันเป็นค่ารถทิพย์ดอก
จะพอที่รังของคารถ
ขอน้ำกลน พอยังหมดแล้วครบแล้วเนาะ
ยังข้างในบ้านเลย
มีใครที่ยังไม่ได้นี้ไหมเนี่ย
ได้หมดแล้ว
ไม่จ้าไม่จ้า
แล้วก็ปักทีเดียว
น้ำตาลจุดเป็นกัน
ไม่จ้าเนี่ย
ตาเสียก็แม่แหละ
จ้าครับแม่
ตาเสียก็แม่แล้ว
ห่วย เอาอันใส่รถตู้ไว้เด้อคันนี้ไปพัดให้อีกเด้อนั่น
เผาก้อนจะเผาจุดเผาอันเตรียมที่เผาได้เลย
มีกระถาง
เอาเอาเออ
กระถางเลย
เอาไปน้ำจุดไปน้ำจุดจุดไกลเลยเขากัน
โอ๊ย ย่าน
นี่แหละ บอกให้ตาด้วย
น้ำตาลมาว่ะ น้ำตาลมาว่ะลูก น้ำตาลมาว่ะ
ตาไม่ต้องไหวอ่ะ
ตายแล้วก็ไหวแล้ว
ไหวก็ฉันนะ
ใช่จ้ะ เผาเงินเผาทองให้เป็นชายอยู่ข้างบน
เสียงหัว
ป้าปู
จ้า
มาหอดเฮียนเมื่อวานนี่นี่ลุยเธออยากได้รถบอท่านสิเผาให้ว่าสั่น
มาปู่เด้นะบาลาเอาสิเสื้อไผ่ดีเด้เสื้อไผ่แล้วเนี่ย เอาไหมผู้เด็กก็มาไหม
เก่งเก่ง
มาที่ลุยมา
ย่านนี่
ย่าน
มาจุด
โอ้ยหลายอย่างไง
เอาเงินเผาทอง เอาไปเสร็จเนี่ย
อยู่ดิล่ะไหนอยู่ อ่าเผาเลยมา
หลายสิบล้านตัวนี่
เผาเงินให้ได้เงิน
ของเงินไหนเงินเผาอะไรทองรวย
ยืมบ้านเนี่ย
ฮะ
ยืมบ้านเนี่ย
ไม่เขามีมาแล้วพร้อมโฉนดอยู่ในนั้นน่ะ
เสียบานมะเผาบ่แม่
ไปเผาทองมันได้สั่น
นี่อย่างเนี้ย
ยายจัน
นี่นี่
พอให้เราไปแล้วแล้วเผาแฟนเพื่อน พอแล้ว
เอาทุกอย่างตัวอย่างละหน่อย อืม เผาเงิน เผาทองเผานี่
ขอใบใหญ่น้ำเด้อ
ไว้เผามา
ไปใส่น้ำหมุนน้ำมัน มันสิบ่
ไม่ได้ยังกับเขาเอาบ่
เออเป่าคุณแน่เหรอ
ผัวกับเขา
ผัวโอ้ยใส่เลย
เอาลงหรอนะครับนี่
เอาลงเบิด เป็นตะเคียนสีกันเนี่ยนี่ มันมาใหม่เนี่ยเขาบ่ถึงมันเลย
สู้แล้ว
เออจูทั้งสองฟังเลย
เอาสองฟัง
มันดับ
ว่าประดับหลังนี้ ใส่แมทแล้วนะเดี๋ยวไปลบก่อน
นั่น ทันร่อง
ทันร่องก่อนได้ป่ะ
ฮะ
ทันร่อง
ทันร่องคุณ
อุ้ยขอเผา
อันอันพอ พอเนี่ย
พี่
โอ้พออยู่นี่
เออเออ
คักดอก ลูกเธอห้องกันอันนี้ก็เผาใช่ไหม
เบนเขาอยากมาเห็นน้ำบ่อนไหม
ฮะ
เผา
ใช่ไหม
อืม
เป็นหางเครื่อง
อันนี้ต้องเกียร์บ่
พลาสติกออกบ่แกะพลาสติก
ใส่หมด
เงิน
เงื่อนเหรียญกัน
แล้วเขาก็เผากับเผาที่ได้ยังกับเผามาแม่
เขาเฮ็ดอะไรเขาพอ
มาแม่ต้อยมา
เด็กๆมาทุกท่านนั่นแหละ
ไม่พูดน่ะ
ได้เงินได้ทองคนละ
โอ้ เจ๊กบิ๊กตัวนี้
เด็กดี เลยไพ่ปีหน้าไพ่เยสูเลยบ่ายเยสูกันจะไม่บ่ายอยู่นี่อีก
โอ้
ว่าเขาบ่ายก่อนเนาะ
เฮ็ดเฮียนเฮ็ด
เขาต้องมาบ่ายนี้แล้วจังกลับเมื่อบ่ายยโส
บ่ท่าน บ่ท่านหรอก
โอ้ หม้องเรือนหลังใหม่
หมายถึงปีหน้า
เรือนหลังใหม่ติ
เออนี่ทำไม
แต่ก็บ่แต่ก็บ่เห็นเห็นแต่ไฟแล้วว่าเป็นหยัง บ่เคยได้ยินเทื่อ
ก็จะเบิดบ้านก็จะเป็นผู้แรกนะเปิดบ้านเนาะ
แซ่บเจ้าอยู่
พูดจีนก็จะมีน้ำมากกว่าได้บัด
เอ้ยคุณหญิง คุณหญิงขึ้นนางกันดิคุณหญิง
ไปรวบไปรวบ
มาเด้อใครยังไม่
คุณหญิงน้อย อาหมวยอาหมวยเอ้ย อาหมวยน้อย อยากมาหาหมูเนี่ย
เอาเอาเอาเด้อญาติพี่น้องเพิ่นเผาเงินเผาทองไปให้พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ทางใด มาร่ำมารวย
เขาแล้วจ้า
อ้าว ให้ทุกคนร่ำรวยเด้อ
ไฟหยัดมาเบิดไปมาเอาเผาเด้อใส่ล่ะ
ร่ำรวยทุกคนร่ำรวยทุกคนร่ำรวยทุกค
น้ำตาลเผายังเนาะ เผาแล้ว
น
ไปเปลี่ยนน้องหน่อยไป
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนน้ำตาลน้ำเผาหน่อย
มา
ตอนนี้กำลังจุดประทัดนะคะ ขอให้ เสียงประทัดดังขึ้นก็ บิ๊กจุดแล้วได้บิ๊ก ขอให้เฮงปังๆนะคะ ขอให้เฮงปังๆนะคะ สาม
ปังปังปังยิ่งดังยิ่งรวยปังปังยิ่งดังยิ่งรวยจ้า
คือว่าบังไฟไม่
กินเขา
บังไฟว่าจุดแสน
คนละงานค่ะคนละงาน น้องโกกีพี่หาเบี้ยให้แล้วนะ
ค่ะ ถามว่ามันเป็นกล่องซากุระ
เถียงกัน
นะคะพวก
ปังปังค่ะ
ปังปังปัง
ปังปังรอบที่สามสี่ร้อยด้วย
หมอหูเข้าด้วยค่ะ
ฮะ